นี่คือพระสมเด็จ ที่ยังไม่ได้ตัดขอบข้าง ก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะไม่เคยเห็น เราจะมาเห็นตอนที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เลยคิดว่าพระออกมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วเขาบอกว่า ดูพระสมเด็จให้ดูรอยตัดขอบข้าง นี่แหละครับ คือหลังจากที่เขา กดพระเสร็จแล้ว เขาก็นำออกจากบล็อก พอนำออกจากบล็อก มันก็จะมีเนื้อเกิน เนื้อเกินนี้มาจากไหน เนื้อเกินนี้ก็มาจาก การกดพระ พระบางบล็อกก็จะตื้น บางบล็อกก็จะลึก เห็นไหมครับ พอพระเนื้อล้นเกินมาจากบล็อก ก็จะมีเนื้อ ปริ้นเนื้อเกินแบบนี้แหละครับ พระองค์นี้ ถ้าหลายๆคนสังเกต เห็นไหมครับ อันนี้คือเส้นบางแม่พิมพ์ สังเกตดูดีๆนะครับ ที่ผมลากลงมาให้ดู แล้วเรามาดูเส้นซุ้ม เห็นไหมครับ เส้นซุ้มนี่ ถ้าเราดูดีๆนะครับ จากนี่ลงมานี่ หนึ่งชิ้น จากนี่ขึ้นมานี่ หนึ่งชิ้น จากนี่ขึ้นมานี่หนึ่งชิ้น เขาแกะกันอยู่สามอันนะครับนะสามช่วง หลังจากนี้มาก็จะเป็นช่วงเดียวยาวลงมา สังเกตดูได้ไหมครับ ซุ้ม กับบล็อก ฝั่งนี้จะห่าง แต่ พอมาทางนี้ เห็นไหมครับ เส้นซุ้มนี่ก็ยาวลงมาเหมือนกัน แต่ให้เพื่อนๆสังเกตดูบล็อกเห็นไหมครับ บล็อกฝั่งนี้ จะติดกับเส้นซุ้ม สาเหตุเกิดมาจากอะไร สาเหตุก็คือเกิดมาจากอันนี้ครับ อันนี้พอเราแกะแกะแกะขึ้นมา ฝั่งนี้เขาก็จะโค้ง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 มาเห็นไหมครับ พอโค้งมาโค้งมา อ่าบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ย เขากำหนดไว้ก่อน แล้วพอมาทางนี้ปุ๊บ เส้นซุ้มก็จะชิดกับบล็อกสี่เหลี่ยม นี่ครับ คือสาเหตุของ เส้นซุ้มฝั่งนี้ติดกับแม่พิมพ์ติดกับบล็อก อันนี้ก็จากข้อมูลที่ ได้มาเนาะครับเนาะถ้าใครเคยดูพระสมเด็จ ถ้าเป็น เส้นซุ้มแบบนี้ นี่ครับ เส้นซุ้มแบบนี้โค้ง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 มาแบบนี้ ฝั่งนี้จะ ติด กับ แม่พิมพ์ นี่ครับก็จะเป็นเป็นอ่าเฉพาะพิมพ์นี้นะครับนะ เป็นเฉพาะพิมพ์นี้ไม่ใช่เป็นทุกพิมพ์นะ อันนี้ก็อยากจะให้ดูเป็นเบสิกเบื้องต้นว่า บางคนสังเกตบอกเอ้า ทางนี้ ทำไม เส้นซุ้มห่างกับ แม่พิมพ์ แต่ทางนี้ ทำไมเส้นซุ้มติดกับแม่พิมพ์ นี่ครับก็เป็นการสังเกตเบื้องต้น พระองค์นี้ เขาก็จะแยกออกมาว่าเป็นอกกระบอกใหญ่ อกกระบอกใหญ่เห็นไหมครับ อกก็จะใหญ่ๆหนาๆ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการแยกแยะพิมพ์ของอ่าเกจิท่านกำหนดไว้เนาะครับเนาะ เขาก็เรียกกันว่า พระอกกระบอกใหญ่ ไม่แน่ใจว่าองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่า เส้นตรงนี้มันมาสุดก่อน ปกติถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ กับเส้นซุ้มเขาก็จะมาสุดอยู่แถวแถวนี้ นี่ครับประมาณแถวแถวนี้แต่อันนี้สุดก่อน ก็ไม่แน่ใจเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดต่างๆขององค์พระกันครับ สังเกตดูดีๆนะครับ พระองค์นี้ จะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม เกศทะลุซุ้มนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่า ทะลุตรงไหน นี่เป็นเส้นเกศครับ มองดูดีๆนะครับจะมีตรงนี้เป็น จุด ตรงกับอันนี้เลยครับ นี่ครับเขาก็จะแยกออกมาว่าเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม เสน่ห์ของพระองค์นี้ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับนะ เนื้อพระจะแตกลายงา เห็นไหมครับ การแตกลายงาเนี่ยเขาจะแตกแบบธรรมชาติ บางคนเขาก็เรียกว่าเป็นรากผักชี การแตกลายงานี่ให้เพื่อนๆจดจำให้ดีๆนะครับนะ ว่าการแตกลายงาเกิดจากธรรมชาติ หรือว่าการแตกลายงาเกิดจากตู้อบไมโครเวฟ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกกันว่าเกิดจาก เอาพระไปอบ ถ้าเป็นพระอบตู้ไมโครเวฟ พระจะ แตกลายงาตรงๆทื่อๆ ห่างๆ เสมอแต่พระองค์นี้เห็นไหมครับการแตกลายงาจะไม่เสมอเล็กบ้างใหญ่บ้าง เห็นไหมครับ พระองค์นี้ ก็ถ้าสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับ เส้นซุ้มกับเนื้อในกับเนื้อนอก แทบจะเสมอกันเลย ก็แสดงว่าพระองค์นี้ บล็อกตื้น ถ้าพระบล็อกตื้นๆส่วนมากก็จะเป็นพระยุคต้นๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าพระยุคต้นๆจะไม่สวยคมชัด พระจะสวยคมชัดก็ต่อเมื่อพระเกิดการยุบ อันนี้อยากให้เพื่อนๆจดจำรอยปริ รอยปริ รอยอ้า รอยแยก รอยแตกลายงา นี่ครับ ต้องเป็นธรรมชาติแบบนี้ครับ เล็กๆ ใหญ่ๆ หนาๆ บางๆ เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นไม่ได้ อันนี้ต้องเกิดจากธรรมชาติ พระองค์นี้อยากให้เพื่อนๆได้สังเกตดูเห็นไหมครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ลงรัก ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นจุ่มรัก เพราะว่ารักค่อนข้างจะหนา รักนี่ถ้าคนเคยดูบ่อยๆ รักมันจะมีอยู่สองแบบนะครับเพื่อนๆ คือจะมีรักจีนกับรักไทย รักจีนดูยังไง รักจีนก็ดูอย่างนี้นี่แหละครับ เห็นไหมครับ รักจีนจะบางๆ แต่มีประสิทธิภาพสูงจะเหนียวแน่น ถ้าเป็นรักไทยจะหนาๆ ถ้าหลุดก็จะหลุดเป็นแผ่น เห็นไหมครับ มีบางส่วนที่หลุดล่อนออกไป ก็จะมีบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ นี่ครับ พระองค์นี้ก็ ถึงจะผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยๆปี เห็นเนื้อไหมครับ เนื้อสวยมาก เนื้อเหมือนพระ เขาเรียกว่าเนื้อขาวงาช้าง พระองค์นี้ไม่ค่อยมีมวลสารนะครับ เพราะว่าเขาว่ากันว่าถ้าเป็นพระยุคต้นๆ จะไม่ค่อยมีมวลสาร จากข้อมูลที่ผมได้มาเนาะครับเนาะ ดูดูกันไปก็แยกแยะกันไป เห็นไหมครับ ตั้งแต่เราดูมานี่หามวลสารแทบไม่เห็นเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกันครับ เห็นไหมครับ แทบไม่มีมวลสารเลยนะ ปกตินี่พระสมเด็จถ้าเรามาดูด้านหลังนี่มวลสารเม็ดเล็กๆจะเยอะเต็มไปหมด นี่ครับ คราบ อันนี้ก็สำคัญนะเพื่อนๆ คราบน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย นี่ครับ ถ้าเป็นพระที่มีโอกาสเป็นพระแท้นี่คราบน้ำตาลเหล่านี้เขาจะไม่หนา ไม่หนาไม่เป็นปึกเป็นแผ่น เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนที่หลุดก็หลุดออกไป ส่วนที่ยังอยู่ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ พอดูพระไม่ค่อยมีมวลสารก็หาหาอะไรไม่ค่อยเจอก็ดูไม่ค่อยสนุกนะครับเนาะ อันนี้เราก็ดูเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติ นี่ครับ พระก็มีรอยปริ รอยอ้า รอยแยก นี่ครับ เดี๋ยวลองไปดูขอบข้างกันครับผม พระที่ไม่ตัดปีกไม่ตัดขอบข้างผมก็มีอยู่หลายองค์นะครับนะ ส่วนมากนี่รอยปริรอยอ้านี่จะกว้างจะใหญ่ หลายๆท่านก็คงจะเคยเห็น นี่ครับรอยปริรอยอ้าอันนี้แต่ก่อนนี่กว้างใหญ่นะครับนะ แต่พอการเวลาผ่านนานไปนานไป รอยปริเหล่านี้เขาก็จะเล็กลงเล็กลงและก็หดหายไป ถ้าบางคนนึกไม่ออกก็นึกถึงตอนเวลาเราเป็นแผลครับ ตอนเราเป็นแผลนี่แผลเราก็จะกว้าง นานไปนานไปแผลก็จะสนิทก็จะเหลือร่องรอยเล็กนิดเดียว พระสมเด็จนี่เป็นพระมีเขาเรียกว่าเป็นพระมีชีวิตนะครับเพื่อนๆเขาจะมีหดมียุบมีย่นมีอะไรตามธรรมชาตินี่ครับ ถ้าหลายๆท่านเคยดูเคยสังเกต นี่ครับ เนื้อพระจะละเอียดมากไม่มีมวลสาร แสดงว่าพระชุดนี้ส่วนผสมดี เห็นไหมครับ ปกติพระทั่วๆไปก็จะปริจะอ้า อ้านี่อ้าเยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นรอยอ้าครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนี่ครับ เห็นไหมครับ นานไปนานไปรอยอ้าเหล่านี้ก็จะเล็กลงเล็กลงแล้วก็จะหดหายไปเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คืออ่าพอเราไม่ลงกล้องเห็นไหมครับ เรามาดูแบบนี้ เราก็จะเห็นว่านี่ครับ คือจริงๆแล้วบล็อกเขาไม่ได้ลึกนะครับ พระส่วนมาก เห็นไหมครับ บล็อกก็ไม่ได้ลึก บล็อกตื้นๆ แต่ว่าบางองค์มีหนามีบาง ก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง อธิบายไม่ถูกนะ เพราะว่าบางองค์ก็เป็นกล่องไม้ขีดก็ใหญ่มากหนามาก แต่ส่วนมากโดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ บล็อกก็ไม่ค่อยตื้น ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ก็จะเป็นบล็อกตื้นๆธรรมดาทั่วๆไป เห็นไหมครับ นี่ก็คือพระสมเด็จที่ยังไม่ได้ตัดขอบข้าง ก็มีโอกาสก็นำมาแบ่งกันดูแบ่งกันชมเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ นี่คืออ่าพระที่ยังไม่ได้ตัด พอพระที่ยังไม่ได้ตัดเห็นไหมครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะสูงกว่าอยู่นะครับ นี่คือสาเหตุว่าเวลาเขาตัดพระทำไมพระถึงได้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว นี่ขนาดพระยังไม่ได้ตัดนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นี่ไม่เสมอกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนตัดเขาก็จะตัดตามบล็อกตามพิมพ์ นี่ครับ ดูดูกันไปก็ นำไปเป็นองค์ประกอบ ในการดูในการศึกษาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็พอหันมาทางนี้ก็มานึกขึ้นได้เห็นไหมครับ พระองค์นี้ ถ้าถามผมเนี่ยมีโอกาสเป็นพระที่กดด้วยมือ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะหนา นี่ครับฝั่งนี้จะหนา นี่ครับ หนาเป็นรอยปิ้นแสดงว่าฝั่งนี้อ่ะ ใช้แรงกดเยอะ ฝั่งนี้จะบางๆ เห็นไหมครับ เส้นซุ้มเอยอ่ะปีกข้างเอยเนี่ย นี่ครับฝั่งนี้จะหนา เนี่ยไล่จากนี่ลงมาเลยครับหนาลงมาถึงข้างล่าง นี่ก็คือเบสิกในการดูพระ ที่กดด้วยมือเนาะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณ ทุกทักทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ มีโอกาสผมก็จะนำ มาทำเป็นคลิปให้ได้รับดูรับชมกันก็ขอบพระคุณมากๆครับ